สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพา มา มูนะครับ ที่วัดหนองจับเต่านะครับ ใกล้ๆกับสวนนงนุชนะครับ ที่นี่นะครับ มี สิ่งที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับ ที่อยู่ในบริเวณวัดหนองจับเต่านี้นะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับก็เป็นองค์พญานาคนะครับ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รอบพระอุโบสถกลางน้ำนะครับงดงามทีเดียวนะครับ ใครนะครับอยากมีโชคมีลาภก็มาขอพรนะครับ แล้วก็มาลอด นะครับ ใต้ท้องพญานาคนะครับ บริเวณ ในวัดหนองจับเต่ากันได้นะครับ เห็นไหมครับว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับพญานาคท่านพ่นน้ำลงมาด้วยนะครับ ขอความสวัสดีมีมงคลเกิดโภคทรัพย์นะครับ กับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เพิ่มสมาชิกนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จทางด้านการงานอาชีพในปี 2024 นี้ด้วยนะครับ ใครนะครับที่เกิดปีชงนะครับในปีนี้ ก็อย่าลืมมาแก้ปีชงที่วัดหนองจับเต่ากันได้นะครับ นะครับ ทุกอย่างนะครับล้วนเป็นพุทธานุสติและก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทุกท่านได้ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข และมีหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับ ธรรมะสวัสดีครับ